สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์คาใจนะครับเนาะ คาใจในเรื่องของเงินไร่ละพันบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือน ว่ารัฐบาลชุดนี้ เอ่อ รวมถึงโตนายกนะครับเนาะ ท่านนายก ก็คือบ่ซอยชาวนาไทย แล้วมันคำถามมันหลายคำถามพี่น้อง ว่าทำไมไม่ช่วยชาวนาน่ะนะ เอ่อ หลายๆอด หลายๆคำถามที่อดคิดบ่ได้เนาะครับเนาะ ทั้งๆที่ชาวนาทั้งนั้นเด้ เป็น เป็นผู้เลือกพรรค พรรค พรรคนี้เข้ามาก็คือพรรคเพื่อไทยเนาะครับเนาะ เป็นพรรคเพื่อไทยนี่ถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนของชาวนาไทยเลย โดยเฉพาะพื้นที่ พื้น อ่า พื้นที่ภาคอีสาน อ่า พื้นที่ภาคอีสานนี่ เสียงส่วนใหญ่นี่เลือกเพื่อไทย เลือกเพื่อไทยเข้ามาเนาะครับนะ เพื่อที่จะได้เข้ามาเป็นรัฐบาล อ่า แล้วทำไมว่าในเมื่อชาวนาเลือกมาเป็นพรรคของชาวนา แล้วทำไมถึงมาทำความ ทำไม ทำไมถึงมาทำลายความรู้สึกของชาวนาน่ะนะ เงินไร่ละพันบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือน ที่ชาวนาจะต้องได้ ก็คือบ่ได้ จังไหนจังไหน ชาวนาต้องใจชาวนา จะเฮ็ดโครงการอย่างอื่น หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงโครงการอย่างอื่น ปีนี้ซะ ปีนี้อย่างน้อยก็ปีนี้เนาะครับเนาะ เออ ก็ต้องช่วยชาวนา ชาวนาต้องได้ ปีนี้ เริ่มต้นมานี่ อู้ย พี่น้องเอ้ย ประชุมนบคเมื่อวานน่ะ บอกเลยเปล่าเปล่าเปล่าว่าเริ่มจ่ายเดือนพฤศจิกานี่ ไปไปมามาจังใดวะ เปลี่ยนใจจังใดมาตีกลับ บ่เข้าใจเนาะ เออ ท่านนายกเฮา เปลี่ยนใจว่าตีกลับให้ตีกลับไปพิจารณาใหม่ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาสามชุดพุ่นเด้ สามฝ่ายสามชุดพุ่นพี่น้อง เพื่อที่จะมาเบิ่งรายละเอียดตัวนี้ แล้วก็ค่อยยื่นเอกสารเข้ามาใหม่ เออ ถ้าเห็นชอบแล้วก็ค่อยยื่นเอกสารเข้ามานัดที่สองในการประชุมนบคก็คือรอบเดือนถัดไปพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ท่านคือบ่ให้ความสำคัญกับชาวนาแบบ แบบ แบบจังใดบ่ฮู้เนาะครับเนาะ มันอาจจะได้อยู่เงินไร่ละพันบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือนนี่พี่น้อง เอ่อ อาจจะได้อยู่ แต่ว่าอาจจะได้ช้า หรืออาจจะบ่ได้เนาะครับเนาะ แต่ว่าความเชื่อมั่นในส่วนของอย่างพ่อใหญ่กานต์ก็เป็นชาวนาผู้หนึ่งพี่น้อง ในความเชื่อมั่นนี่มันเริ่มสั่นคลอนเนาะครับเนาะ เออ มันเริ่มสั่นคลอน ถ้าหากว่าถามถึงชาวนาจิตใจชาวนาตอนนี้นี่ เท่ากับว่าทำลายความรู้สึกของชาวนาหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง เพราะว่า โอ้ย ลุ้นกันมาแต่โดนแล้วเนาะครับเนาะ ที่จริงมามันช่วงนี้ชาวนาต้องได้แล้วเนี่ยนะ ชาวนาต้องได้ช่วงนี้เนาะครับเนาะ เออ ชาวนาต้องได้ในส่วนของค่าบริหารจัดการข้าวหรือว่าค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันบ่เกินยี่สิบไร่ต่อครัวเรือน ชาวนาต้องได้พี่น้อง แล้วมันคือบ่ได้เนี่ยนะ แล้วนายกเฮาทั้งๆที่เป็นประธานนบขแล้วก็ชาวนาก็มั่นใจได้มั่นใจคักเลยแหละชาวนาไทยเฮาทั่วประเทศเนาะครับเนาะมั่นใจคักละเพราะว่าพรรคเพื่อไทยมาจากชาวนาเสียงส่วนใหญ่มาจากชาวนาเกษตรกรชาวนาไทยเฮาแทบไปไปมามาพี่น้องเอ้ยเออท่านบ่เห็นนำกับนบขบัดนี้ตอนนี้บ่เห็นนำกับกรรมการบ่เห็นนำกับท่านภูมิธรรมอ่าให้เอาเอกสารมาเฮ็ดใหม่ตีใหม่ตีกลับใหม่เฮ็ดจังใดอ่าเราจะมุ่งตอนนี้เบิ่งทรงแล้วเบิ่งเบิ่งแล้วนี่เท่ากับว่าเอ่อนายกเฮานี่จะพุ่งแก้ปัญหาตรงจุดประเด็นตรงที่ว่าอ่าเพราะหยังราคาต้นทุนในการเฮ็ดเกษตรมันถึงสูงแล้วชาวนาถึงจนแล้วชาวนาถึงลุบจังซี่นะอ่าเราจะไปแก้ปัญหาตัวนี้มากกว่าแต่ว่าในเมื่อปีนี้มันเฮ็ดไปแล้วอ่าก็น่าจะให้ชาวนาซะก่อนเนาะครับเนาะจะแก้ปัญหาอย่างอื่นก็ต้องให้ชาวนาซะก่อนปีนี้ปีหน้าถ้าท่านแก้ปัญหาได้ก็ค่อยมาว่ากันเนี่ยนะเออก็ค่อยก็ค่อยยกเลิกไปหรือว่าจังใดหรือว่าเอ่อให้คำอธิบายชัดเจนกับชาวนาเนาะครับเนาะโอ้ยประเด็นใหญ่โตเลยแล้วนายกกับชาวนาตอนนี้โอ้แย่เลยแล้วเนาะครับเนาะความรู้สึกของชาวนาหลายๆส่วนหลายๆภาคหลายๆท่านพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่กานต์อ่านคอมเมนต์แล้วอู้ยเป็นตาลู่ตนพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยเฮาพี่น้องความหวังนี่อู้ยแตกสลายเบิดพี่น้องบางบางท่านบางบาง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มานี่เพิ่นว่าเมื่อวานนี่กินกินข้าวแซ่บว่าได้เงินแต่ว่ามามื้อนี้มันพอเอกสารตีกลับแล้วก็แจ้งข่าวไปนี่โอ้ยกินข้าวบ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยเออกินข้าวบ่แซ่บเลยนอนบ่หลับเลยโอ้หนี้สินก็บ่ได้พักกับเขาคนหนี้หลายๆบ่ได้พักกับเขาพี่น้องเออบ่ได้พักหนี้พักต้นพักต้นกับเขาอืมส่วนมากคนที่เป็นหนี้บ่เกิน สามแสน ส่วนมากคนมีเงินหลายเด้พี่น้องเออส่วนมากคนมีตังค์เด้เพราะว่าเขาบ่เดือดร้อนเนาะครับเนาะเขาก็บ่ไปกู้ธกสหลายดอกเออเขาก็เอาพอได้เป็นสมาชิกแน่พอได้เล็กๆน้อยๆเขาก็อยู่ได้เนี่ยนะแต่ว่าชาวนาส่วนใหญ่ที่เป็นหนี้หลายๆเนี่ยเออเป็นหนี้เกิน สามแสน ฮอดหนึ่งล้านเนี่ยมันหลาย เบิ่งติล่ะ แล้วที่นี่ เอ้า บ่ได้เป็นหนี้ บ่ บ่ได้พักหนี้พักตนกับเขา ก็คาดหวังว่าเงินไร่ละพันนี่จะได้รับสองเด้งพู้นแล้ว เงินไร่ละพันบวกกับเงินดิจิทัลเนาะครับเนาะ ไปไปมามาพ่อใหญ่กานต์ว่าคว้าน้ำเหลวทั้งสองทางแล้วนะ อ่า คว้าน้ำเหลวทั้งสองทางล่ะ จะบ่ได้กับเขาหยังจักอย่างละบัดนี้ชาวนาไทยเฮา โอ้ ไปไปมามาสู้ของเก่าบ่ได้เด้พี่น้อง อ่า ของเก่านี่เพิ่นบ่ได้พูดพร่ำทำเพลงหยังหลายเด้ จ่ายก็คือจ่ายให้ก็คือให้ซอยก็คือซอย ชัดเจนเด้พี่น้อง อ่า แต่นี่นี่ชาวนานี่เป็นผู้ อ่า คัดเลือกมาก็คิดว่าดีที่สุดแล้วเนาะครับเนาะ อ่า ก็คิดว่าดีที่สุดแล้ว ก็หวังว่าจะซอยชาวนาได้หลายเติบ อ่า แก้ปัญหาในส่วนนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ เงินไร่ละพันจะปรับเป็นไร่ละสองพันพุ่น เออ ก็น่าจะได้อยู่ แต่ไปไปมามาบ่ได้หยังจักอย่าง อ่า ชะลอเบิดพี่น้องเอ้ย เบรกหัวทิ่มหัวต่ำ เออ นายกเฮาคิดจังใดน้อ คิดหยังอยู่น้อ หรือว่าเพิ่นจะงบประมาณ เบิ่งแล้วงบประมาณมันบ่พอ ในท้องคลังมันบ่พอ เพิ่นจะเอาไปใส่กับเงินดิจิทัลบ่ เพิ่นจะเอาไว้จ่ายเงินเบรกเงินชาวนาเพื่อที่จะไปจ่ายเงินดิจิทัลบ่ แบบนั้นก็แย่เลยแล้วเนาะ ชาวนาทิ้งชาวนาแบบนี้เนาะครับเนาะ อ่า ทิ้งชาวนาแบบนี้มันคนละส่วนกันเด้พี่น้อง อ่า ชาวนาก็คือชาวนาเนาะครับเนาะ เออ หาเช้ากินค่ำ อ่า เงินดิจิทัลเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือกระตุ้นเศรษฐกิจพี่น้อง อ่า มันบ่พอจ่ายหยังเด้ ถ้าให้เลือกนี่เกษตรกรชาวนาไทยเฮานี่เลือกเอาเงินไร่ละสอง เออ ไร่ละพันเด้พี่น้อง เอาเงินช่วยเหลือชาวนาค่าเก็บเกี่ยวเด้ ถ้าชาวนาเลือกได้ อ่า แต่นี่ โอ้ย อีหยัง โอ้ บ่อยากจะเว้าเลยพี่น้องเนาะครับเนาะ เอ้า ก็รอเบิ่งซะก่อน เฮ็ดจังใดล่ะ อ่า เลือกเขามาแล้วเนาะครับเนาะ เลือกเขามาแล้ว แต่ส่วนมากชาวนาไทยเฮานี่เลือกมาแม่นเบิดอะพี่น้อง ยกเว้นลูกหลานเกษตรกรชาวนาไทยเฮาก็ อ่า มีบางผู้บางคนหรือว่าบางกลุ่มเนาะครับเนาะที่เพิ่นเป็นคนรุ่นใหม่ เพิ่นก็จะไปเอาก้าวไกลเข้ามาเนาะครับเนาะ ก็ถ้าได้ก้าวไกลก็จักสิแก้ปัญหาจังใดให้กับชาวนาคือกันนั่นล่ะ เออ แต่ว่าเหมือน เหมือนกับว่าระเบิดเวลาเจ้าของเลยพี่น้องตอนนี้นะครับเนาะ ในส่วนของรัฐบาลในส่วนของท่านนายก เหมือนระเบิดเวลาเจ้าของ อ่า จะเฮ็ด จะเฮ็ดให้ชาวนาทนบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ จะเฮ็ดให้ชาวนาบ่ทนแล้วก็ทนบ่ได้ มันจะยุ่งเยอะยุ่งเหยิงไปเหมือน เหมือน เหมือนกับ อ่า หกเจ็ดปีที่ผ่านมาพี่น้องเต็มถนนหนึ่งนะ เออ ที่นี่ก็ ก็รอเบิ่งซะก่อนว่าจะเป็นจังใดเนาะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นประเด็นอยู่ เป็นประเด็นอยู่ว่านายกเฮาคือไปเบรก อ่า ไปเบรกเงินชาวนาเกษตรกรชาวนาไทยเฮาที่จริงมาถ้ามันผ่านฉลุยเมื่อวานนี่ก็จะยังต้องรออีกหลายฝ่ายอยู่เด้พี่น้อง ก็บ่แม่นว่าจะได้เลยเด้ จะต้องนำเข้าครม.ให้ครม.เห็นชอบอีกเด้ เออ แล้วก็บอร์ดธกสเป็นผู้เคาะว่าจะจ่ายเงินได้มื้อใดจังใดอีก โอ้ เรียบร้อยแล้วบอร์ด บอร์ด บอร์ดนบขเคาะแล้วก็จะส่งกลับมาคณะรัฐมนตรีครม.อีกบัดนี้ให้ อ่า ว่าแจ้งว่าไอ้จะเริ่มโอนได้มื้อใดจังใดเนี่ย เออ พุ่นเด้ กว่าสิได้เงินพี่น้อง มันใช้เวลาอีกโดนเติบอยู่เด้ บ่แม่นว่ามื้อสองมื้อเนาะครับเนาะ เอาก็รอเบิ่งซะก่อน พ่อใหญ่กานต์ก็รอลุ้นนี่แหละ ใจห่อเหี่ยวซะเหลือเกิน <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย เกี่ยวเข้ากับอุ้ย บ่อยากจะเกี่ยวเลย เข้ากับราคาซ้ำนี่นึงเนาะพี่น้องเนาะ เงินก็ไร่ละพันก็บ่ได้นี่ เอ้ย ตายแล้วบัดนี้ บ่แม่นว่าจะให้เฮาเป็นเศรษฐีแล้วพี่น้อง แฮ่งจนซ้ำจนซ้อนอยู่นี่แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ เออ อนาคตภายหน้าจบเด้อบัดนี้ อ่า จบเลยแล้ว อันถ้าอนาคตภายหน้าถ้าเป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ เออ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง อย่าไปซีเรียสหลาย อย่าไปเครียดหลายพี่น้อง เออ ตั้งหน้าตั้งตาสู้งานต่อไป ก็รอคาดหวังไว้กับนายกคือเก่าหั่นละเนาะครับเนาะ คาดหวังว่าอาจจะให้อยู่ แต่อาจจะช้า หรือว่าแบบท่านนะ เอ่อ แบบ เอฟ ซี เอฟ เชียงรายเพิ่นเว้าจักพี่น้อง อ่า ทางเชียงรายพุ่นเนาะ เพิ่นว่า เออ ไออาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นไร่ละพันเป็นสองพันก็ได้ มื้ออื่นมื้อฮื้อว่าซั่น <laughs> ก็รอเบิ่งพี่น้องเนาะครับเนาะ เอาพ่อใหญ่กานต์มีคลิปให้เบิ่ง เบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อ
เขามีการตีกลับนะฮะที่ประชุมกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติ
ครับ
เสนอมาตรการไปเยอะเลยฮะ
อ่า
กรอบวงเงินเนี่ยเกือบ เจ็ดหมื่น ล้าน
อืม
แต่มันมีอันนึงก็คือเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือชาวนา
คือปกติเนี่ยก็จะเป็นการจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่
อืม
เรียกว่าเป็นมาตรการสนับสนุนค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน นั่นเองอย่างที่คุณยอดบอกว่าปีการผลิต หกหกถึงหกเจ็ด เนี่ยนะฮะเสนอวงเงินคือ ห้าจุดหกสาม หมื่นล้านบาทโดยกระทรวงพาณิชย์แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ที่ประชุมนบขที่นายกเป็นประธานปรากฏว่ายังไม่อนุมัติวงเงินช่วยเหลือในส่วนนี้นะครับโดยให้มีการตั้งกรรมการขึ้นมาดูเรื่องการลดต้นทุนการปลูกข้าวมอบหมายให้ตั้งกรรมการสามฝ่ายของเกษตรพาณิชย์ตัวแทนสมาคมชาวนาไทยมาดูว่าจะสามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวได้เท่าไหร่หากมีความจำเป็นต้องใช้มาตรการนี้ก็ให้เสนอกลับมาที่ประชุมในครั้งถัดไปทางด้านคุณภูมิธรรมในฐานะรัฐมนตรีพาณิชย์ก็บอกว่าที่ประชุมนะฮะได้มีการแปรเปลี่ยนจากที่กระทรวงพาณิชย์ได้เสนอมาสี่มาตรการแต่วัตถุประสงค์เนี่ยก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร มีการเปลี่ยนวิธีการ โดยปกติเนี่ยเป็นเดือนพฤศจิกายนจะเป็นช่วงที่เกษตรกรหลายครัวเรือนเขาเรียกว่าจมทุน
อืม
จมทุนยังไงฮะ
จมทุนคือเหมือนกับผลผลิตมันน้อยกว่าต้นทุนที่จ่ายไปอ่ะคือทำนาแล้วขาดทุนอ่ะเออ
อืม ครับก็มักจะรอการช่วยเหลือจากรัฐบาลในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินตรงนี้เนี่ยชาวนาเขารออยู่นะ
เขารออยู่ฮะแต่ปรากฏว่าพอไม่ได้มอบให้ในช่วงระยะเวลาที่เขาควรจะได้คือเรายังไม่ได้บอกว่าไม่ได้นะ
ครับ
แต่อาจจะได้ช้าแน่ๆแหละเพราะว่าไม่ได้ได้ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วแล้วก็ช่วงนี้คนมันอดคิดไม่ได้นะ
ครับ
ว่างบประมาณรัฐบาลมีจำกัด
อืม
แล้วมันมีโครงการใหญ่รออยู่อะ
อย่างเงินดิจิทัลใช่ไหมฮะ
เงินดิจิทัล ห้าจุดหก แสน
อืม
เบรกเงินชาวนาเพื่อเอาเงินไปทำดิจิทัลหรือเปล่า
อืม
อันนี้เขาก็อดคิดไม่ได้จริงๆนะฮะ
ครับ
รัฐบาลก็ต้องให้ความชัดเจนเพราะว่าและที่สำคัญชาวนาเนี่ยเป็นคนกลุ่มใหญ่ในการเลือกเพื่อไทยด้วยนะ
ครับ
อย่าทำให้ชาวนาอดคิดไม่ได้ว่าโอ้โห
อืม
เลือกไปแล้วสิทธิประโยชน์ถูกลดลงไป
อืม
ลดน้อยกว่าในยุคพลเอกประยุทธ์อีกด้วยซ้ำไป
อืมก็เนี่ยมีผู้ชมบางท่านเขาก็ฝากมาเรื่องนี้เลยนะเขาบอกเขารออยู่เลยเนี่ยเรื่องนี้
ยังไง เออนะฮะเงินช่วยเหลือชาวนานะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นแต่ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมหน่วยงานภาครัฐเขาอาจจะไปมองแนวทางในการลดต้นทุนได้
เออ